มาแล้วครับมาแล้วครับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ฮานอยทั่วไปของพระอาจารย์นิรุตครับ ที่แล้วเปิดหัวแล้วครับ ตอนช่วงเช้าจะเปิดเป็นยูทูบเบอร์ก่อนครับเปิดเป็นยูทูบเบอร์ก่อนครับอ้าว ยี่สิบเอ็ดทับสิบเอ็ดทับหกแปดครับเป็นแนวทาง ลาว พัฒนาน้อยทั่วไปครับโทรศูนย์ เก้า แปด หก สี่ สี่ ห้า สอง หกครับอ๋อนิรุตครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาครับ นี่นะครับเอา อ่าเสียงดวงเสียงวัฒนาครับทาบรรรวยบัทาบรรรวยนะครับเนาะ เออบัทารวยรวยมากนะครับเนาะเอาเสียงดวงเสียงวัฒนาบางเด้อครับ เออ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับผมยี่สิบเอ็ดทับสิบเอ็ดทับหกแปดยี่สิบเอ็ดทับสิบเอ็ดทับหกแปดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลย นะครับมากันสู้ขู่สู้คนครับผมเป็นแนวทางของพระอาจารย์นิรุตครับ เออ ลงท้ายครับ